สวัสดีครับ ครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน เช้านี้นะครับเวลา 8 นาฬิกา ตามเวลาในประเทศไทยนะครับณสนามเนเมซิโอดีเอสสเตเดียม ประเทศเม็กซิโกนะครับ มีการแข่งขันฟุตบอลหญิงรายการ International Women Preparation Match นัดที่ 2 นะครับ โดยทีมฟุตบอลทีมหญิงทีมชาติไทยนะครับ ทีมอันดับ 47 ของโลก ลงสนามพบกับทีมชาติเม็กซิโกนะครับทีมอันดับที่ 30 ของโลก โดยในเกมก่อนหน้านี้นะครับ ทีมชาติไทยของเราพ่ายแพ้ต่อเวเนซุเอลามา 2-0 ส่วนเม็กซิโกนะครับก็สามารถเอาชนะเวเนซุเอลามา 3-0 และในเกมเมื่อเช้านี้นะครับทีมชาติไทยของเราได้ลงแข่งขัน แมตช์ที่2นะครับซึ่งเป็นแมตช์สุดท้ายในการแข่งขัน3เส้าอุ่นเครื่องครั้งนี้ เราก็ได้พ่ายแพ้ต่อทีมชาติเม็กซิโกไป 4-0 ครับ โดยรายชื่อตัวจริงนะครับของนักเตะหญิงทีมชาติไทยก็ได้แก่นะครับ ทิฟฟานี่ ดารุณีสอนเผ่าเป็นผู้รักษาประตูนะครับ กาญจนาพรแสนคุณ ชัชวรรณรอดทอง นิพาวันปัญโยสุข ศิลาวันอินตะมี ซึ่งเป็นกัปตันทีมนะครับ อรพินแหวนเงิน จิราพรมงคลดี ปณิษฐาจีรัตนภาวิบูลย์ อรวรรณคีรีสุวรรณกุล ภัทรนันท์อุปชัย ปาริชาติทองรองนะครับ ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์นะครับครั้งสำคัญของนักฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยที่เราไปอุ่นเครื่องนะครับกับทีมในระดับโลกเลยครับ ระหว่าง การแข่งขันครั้งนี้นะครับ เราก็ได้ทดสอบฝีเท้าทดสอบแผนการเล่นนะครับ โดย ประสบการณ์ต่างๆ เหล่านี้นะครับจะเป็นประโยชน์อย่างมากสำหรับทีมชาติไทยในการที่จะก้าวเดินไปข้างหน้า โดยเฉพาะอย่างยิ่งทีมชาติหญิงนะครับ ของทีมชาติไทยเนี่ยมีเป้าหมายถึงไปแข่งฟุตบอลโลกครับซึ่งเราเคยไปแข่งมาแล้ว2ครั้งนะครับ ครั้งนี้นะครับเราพบกับทีมอันดับโลกอย่างเม็กซิโกแล้วก็เวเนซุเอลาก็ถือว่าเป็น สิ่งที่มีค่านะครับสำหรับ การอุ่นเครื่องเก็บ ประสบการณ์ต่างๆนะครับให้ทีมชาติเราแข็งแกร่งขึ้น ก็รอติดตามทีมชาติหญิงเราต่อไปนะครับพอดี ว่าจะพูดถึงเรื่องนี้แหละครับพอดีเมื่อเช้าเนี่ยก็ได้ผ่านตานิดนึงพอดีผมมีธุระจะต้องออกไปข้างนอกตอนช่วงเช้า กลับเข้ามาก็มาดู ผลการแข่งขันแล้วก็มาดูไฮไลท์นะครับ ก็ถือว่าเป็น แมตช์ที่มีค่านะครับต่อประสบการณ์นักเตะหญิงเราพอสมควร อันนี้นะครับโดยนักเตะของเรานะครับจะเดินทาง กลับในทันทีนะครับโดย ทีมหญิงของเราจะถึงท่าอากาศยาน นานาชาติสุวรรณภูมินะครับในวันที่ 1 พฤศจิกายน ในเวลา 4:40 น.นะครับ ก็เราติดตามกันต่อไปครับสำหรับ ฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยนะครับว่าจะเป็นอย่างไรบ้างซึ่งนะครับผมคิดว่านะ มีโอกาสอย่างสูงที่เราจะเข้าไปเล่นในฟุตบอลโลกอีกทีมหนึ่งครับ หลังจากที่ตอนนี้เรากำลังมีลุ้นกับทีมชาติเยาวชนชุด U17 ปี และ U20 ปีนะครับที่กำลังจะไปแข่งฟุตบอลเอเชียนคัพนะครับที่ประเทศ จีนนะครับสำหรับ U20 แล้วก็U17 จะไปแข่งขันที่ประเทศซาอุดีอาระเบียนะครับ ที่เรากำลังกล่าวถึงนี่แหละนะครับว่า นักฟุตบอลเราเนี่ยกำลังจริงๆแล้วทั้งสองทีมนะกำลังอยู่ในช่วงที่เตรียมตัว ต่อไปนี้นะครับ U17 กับ U20 เนี่ยจะเตรียมตัวอย่างเข้มข้นนะครับในการที่ไปแข่งขัน ใน รอบสุดท้ายนะของเอเชียนคัพที่ ประเทศจีนแล้วก็ประเทศซาอุดีอาระเบียนะครับ ก็เป็นสิ่งที่เราต้องจับตามองครับว่าจะมีการเสริมทีมอย่างไรบ้างนะครับ โค้ชเอเมอร์สันเปเรราของ U20 เนี่ยจะเสริมทีมอย่างไร โค้ชเจเด็ดมีลาบเนี่ยนะครับก็คงทำหลายแคมป์เลยครับมีการอุ่นเครื่องเพราะว่าสไตล์การนำทีมของ U17 เนี่ย จะมีการอุ่นเครื่องเป็นระยะระยะครับ ซึ่งการอุ่นเครื่องเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับสำหรับฟุตบอลเยาวชนนะครับ สิ่งที่ผมพูดเนี่ยคือสิ่งที่มาจากตำรา Japan Way เลยนะครับว่า นักเตะเยาวชน ในรุ่นเล็กๆเนี่ย คือในรุ่น U17 ปีเนี่ยถ้าไปดูที่ฐานพีระมิดแล้วเนี่ย จะเป็นรุ่นที่ยังไม่แยกพีระมิดซ้ายขวานะ พีระมิดฝั่งซ้ายเป็นการเล่นเพื่อสันทนาการการเล่นเป็นมือสมัครเล่นฝั่งขวาเนี่ยเป็นมืออาชีพเนี่ย U17 ยังไม่แยกนะครับยังรวมกันอยู่ จะเริ่มไปแยกจริงๆอ่ะนะครับเป็นนักเตะ elite ฝั่งขวาแล้วก็เป็นนักเตะสมัครเล่นฝั่งซ้ายจะไปแยกกันตอน U20 ครับ ดังนั้นนะครับในตำรา Japan Way เขาบอกไว้เลยนะครับว่านักเตะในรุ่น U ประมาณ U16 U17 เนี่ย ให้แสดงความสามารถให้เต็มที่ไปเลยครับในการแข่งขัน แล้วก็ให้เขาค้นพบตัวเองให้ได้ครับว่าเขา ปรารถนานะครับที่จะพุ่งเป้าไปสู่นักเตะในระดับมืออาชีพ หรือ เขาจะเตะเพื่อสันทนาการ ตรงนี้ยังไม่แยกออกมาอย่างเด่นชัด นะครับเกมของน้อง U16 17 เนี่ย มันจึงไม่เหมือนกับเกม U20 หรือ U23 นะครับ ดังนั้นเราจะต้องเข้าใจเรื่องนี้ แล้วก็การแข่งขันฟุตบอลโลกที่ฟีฟ่าจัดขึ้นเนี่ยก็เพื่อส่งเสริมพัฒนาการของน้องๆรุ่นนี้ครับ การมีทัวร์นาเมนต์ใหญ่ๆแข่งแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือหลักการหนึ่งใน Japan Way เลยสำหรับเด็กๆ รุ่นที่ยังไม่แยกออก เป็นฝั่งพีระมิดเนี่ยคือรุ่น U16 17 เนี่ย ความจำเป็นสูงสุดอีกประเด็นหนึ่งประการหนึ่งก็คือการจะต้องลงแข่งขันกับทีมระดับนานาชาติ ระดับฝีเท้าชั้นเยี่ยมของเอเชียของโลกเป็นประจำครับ ดังนั้นนะครับโค้ชเจเด็ดมีลาภเนี่ย ก็ได้จากการแข่งขันนะเป็นลักษณะการแข่งขันอุ่นเครื่องภายในนะ อุ่นเครื่องจริงๆครับอุ่นเครื่องในแคมป์อุ่นเครื่องตามสนามต่างๆในช่วงที่เข้าแคมป์ในแต่ละช่วงระยะเวลา ในการเก็บตัวนะครับที่จะแข่งขันในทัวร์นาเมนต์ต่างๆ อันนี้เป็นหัวใจของน้องๆ U16 U17 เลยนะครับว่าต้องมีการอุ่นเครื่องครับ เพราะว่ามันจะเป็นการเติมประสบการณ์นะเติมกระดูกเติมประสบการณ์ให้น้องๆกลุ่มนี้ ยิ่งลงอุ่นเครื่องมากเท่าไหร่เนี่ย ยิ่งเป็นประโยชน์กับน้องๆกลุ่มนี้ครับ ถ้าเราอยากจะสู้ญี่ปุ่น หรือว่าสู้ทีมที่เขามีระดับโลกสูงได้นะอย่างทีมชาติฝรั่งเศส ทีมชาติอังกฤษอย่างนี้ฮะที่เขามีทีมเยาวชนที่ยอดเยี่ยมเนี่ย เราจะต้องสัมผัสเกมที่เป็นเกมนานาชาติในระดับสูงให้เยอะที่สุดครับ นี่ครับเป็นเหตุผลที่โค้ชเจเด็ดมีลาภเนี่ย ได้ขออนุมัติทาง FA Thailand โดยมาดามแป้งเนี่ยขออนุญาตทำแคมป์หลายแคมป์แล้วมีการอุ่นเครื่องตลอดเวลา ก็ได้มีเพื่อนบางคนครับที่มีคอมเมนต์บอกว่า เราไม่ควรจะให้เด็กอุ่นเครื่องมากเดี๋ยวจะเกิดอาการบาดเจ็บเนี่ย ตรงนั้นก็ดีครับในเรื่องการ save เด็ก แต่จริงๆแล้วผมจะกราบเรียนอย่างนี้นะครับว่านักเตะรุ่น U16 17 เนี่ยจะต้องอุ่นเครื่องให้เยอะที่สุดครับ ทีมไหนนะฮะทีมชาติไหนในรุ่นนี้อุ่นเครื่องเยอะเยอะกว่ากันเนี่ย โดยเจอกับทีมยิ่งแข็งแกร่งเนี่ย เด็กกลุ่มนี้จะแข็งแกร่งตามไปด้วยครับ อันนี้เป็นหลักการการสร้างเด็กเลยนะครับ ตามอันนี้ผมไม่ได้พูดเองนะ อันนี้เป็นหลักการของ Japan Way เลย นะครับ ท่านไปดูได้ครับข้อนี้มีจริงๆ ทางด้านนะมันจะมี 3 ตัวนะสำหรับเยาวชนรุ่นนี้นะ 16 17 ปีอ่ะ ข้อที่ 1 คือการอุ่นเครื่องเป็นประจำกับทีมระดับสูงนะครับ ยิ่งบ่อยยิ่งดี ให้เขามีประสบการณ์เยอะครับ ข้อที่ 2 ก็คือเรื่องอาหารโภชนาการ อาหารโภชนาการ นะครับทำให้ตอนนี้น้องๆเขากำลังเจริญเติบโตกล้ามเนื้อเขายังไม่ถึงขั้นว่าสมบูรณ์แบบนะครับ ดังนั้นเนี่ย การฟิตเนส เรื่องอาหารเรื่องโภชนาการเรื่องสุขภาพจึงสำคัญอย่างยิ่งกับน้องๆกลุ่มนี้ นะครับ ซึ่งสตาฟทีมงานผมคิดว่าเขาเน้นเรื่องนี้อยู่แล้วแหละ สำหรับเรื่องของน้องปรเมศละอองดีนะครับ ที่เราทุกคนก็เห็นว่าน้องเขามีอาการบาดเจ็บตรงไหล่นะและหลายคนคงเป็นห่วงนะครับ จากข่าวคราวที่รับทราบมานะครับว่า น้องปรเมศละอองดีเนี่ยตอนแรกสตาฟทีมงานในทีมก็ยังไม่ทราบว่าน้องมีอาการบาดเจ็บอะไรนะนึกว่าเป็นการเจ็บกล้ามเนื้อ ธรรมดานะครับ จึงไม่ได้ โฟกัสมากนักเกี่ยวกับการบาดเจ็บไหล่ของน้องนะครับ หลังจากที่ลงแข่งขันกับอินเดียก็โดนกระทบกระทั่งไปหลายครั้งนะครับ แล้วก็ พอจบการแข่งขันนะครับ น้องไปเอ็กซเรย์ก็ปรากฏว่านะครับ กระดูกไหล่ของน้องนะร้าวครับ แล้วก็มีอาการอักเสบในกล้ามเนื้อครับ ก็หมอก็แนะนำว่าก็ควรจะพักร่างกายสัก2 อาทิตย์ ก็ถือว่าเป็นอาการบาดเจ็บที่ไม่ร้ายแรงครับ ก็ถือว่าโชคดีมากๆเลยนะครับ หลังจาก 2 อาทิตย์หรือครึ่งเดือนไปเนี่ย น้องปรเมศละอองดีก็สามารถลงมาซ้อมตามปกติได้แล้วครับ ตรงนี้จึงเป็นข่าวดีนะสำหรับน้องปรเมศก็ขอให้น้องได้หายบาดเจ็บนะครับ ร่างกายสมบูรณ์ที่สุด เพราะว่ามันจะมีการอุ่นเครื่องไปอีกคนผมคิดว่าหลายแมตช์นะ แต่ไม่ต้องห่วงครับเด็กอายุประมาณนี้เนี่ยทางด้านกล้ามเนื้อทางด้านกระดูกเนี่ย เขาจะมีการรักษาตัวเอง หรือมีการฟื้นฟูได้รวดเร็วรวดเร็วกว่าคนที่มีอายุมาก เด็กอายุเท่านี้ครับกำลังเจริญเติบโตเนี่ยอาการบาดเจ็บหายเร็วครับ จึงไม่น่าเป็นห่วงนะครับ เกี่ยวกับอาการน้องปรเมศก็ให้เพื่อนทุกคนนะครับที่เป็นห่วงปรเมศเนี่ยละอองดีเนี่ย สบายใจได้ครับข่าวคราวมีอาการบาดเจ็บจริงครับ กระดูกร้าวกับกล้ามเนื้ออักเสบนะ แต่หมอให้พักแค่2 อาทิตย์ครับเดี๋ยวก็หายครับ ตรงนี้แหละครับที่ผมบอกว่ามันสำคัญว่า นักเตะเราจะต้องไปแข่งทัวร์นาเมนต์ระดับนานาชาติบ่อยๆนะครับครั้งนี้ผมเชื่อว่านักเตะทีม U17 ของเราเนี่ย จะสามารถผ่านเข้าไปรอบลึกๆของเอเชียนคัพได้ และถ้ามีโอกาสไปฟุตบอลโลกได้จะยอดเยี่ยมมากเลยครับน้องๆเราจะได้มีโอกาสสัมผัสเกมกับนักเตะระดับโลก ในย่านยุโรปนะครับอเมริกาใต้หลายๆทีมที่ นักเตะเราจะต้องไปเก็บเกี่ยวเอาประสบการณ์เหล่านี้ เช่นเดียวกับนักเตะทีมชาติไทย หญิงของเรานะครับที่เพิ่งแข่งเสร็จกับเม็กซิโกมาเนี่ย ถือว่าเป็นการส่งเสริมของทางสมาคมฟุตบอลของเราอย่างยอดเยี่ยมเลยนะครับ ที่ส่งให้นักเตะหญิงของเราไปแข่งถึงทวีปอเมริกาคือเม็กซิโกนะ ได้ประสบการณ์ชั้นยอดมาเลยครับจากทางอเมริกาใต้นะครับอเมริกากลาง เวเนซุเอลาแล้วก็ทางเม็กซิโกเนี่ยถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมครับก่อนที่เราจะเดินทางต่อไป นะครับสำคัญนะครับนักเตะเยาวชนจะต้องลงแข่งบ่อยๆครับ ให้เขาแข่งน้อยไม่ได้นะนักเตะในรุ่นอายุ U17 ของเรานะครับ เราก็รอให้กำลังใจน้องๆต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะมีข่าวคืบหน้าอย่างไรเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังต่อไปนะครับสำหรับ การเสริมตัวผู้เล่นมีแน่นอนครับทั้ง U17 U20 ไม่ว่าจะเป็นนักเตะในไทยของเราเองหรือเสริมนักเตะลูกครึ่งต่างชาติมามีแน่นอนครับเป็นระยะ เพราะว่าการแข่งขันฟุตบอลเอเชียนคัพรอบสุดท้ายเนี่ยมันสำคัญมากครับ U20 แข่งที่ประเทศจีนเขาจะเอาเพียง4ทีมนะครับไปแข่งขันฟุตบอลโลกรอบสุดท้าย ในรุ่น U20 นะครับ ชุดของโค้ชเอเมอร์สันเปร่าเนี่ยแต่สำหรับ ในชุด U17 นะครับ น้องๆทีมชาติไทยของเราเนี่ย จะไปแข่งขันที่ประเทศซาอุดิอาระเบียในช่วงเดือนเมษายนนะU20 แข่งเดือนกุมภาพันธ์ U17 แข่งเดือนเมษายน U17 จะไปแข่งที่ซาอุดิอาระเบียครับตรงนี้ครับเข้าถึง9ทีมครับในการไปแข่งขันฟุตบอลโลกรอบสุดท้าย โอกาสของเราขอให้เราผ่านเข้ารอบแรกนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราจับตาดูตอนนี้นะครับดูว่า ทีมทั้งสองทีมจะมีการเตรียมทีมอย่างไรเกี่ยวกับตัวผู้เล่นและการฝึกซ้อมครับ เดี๋ยวถ้ามีข่าวคราวอะไรเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังเป็นระยะระยะครับ
กีฬาเขาว่าเป็นยาวิเศษกระตองกิเลสทำคนให้เป็นคนช้างศึกยุคใหม่ไทยแลนด์สู้ศึกคึกคักด้วยใจก้าวไปไกลกว่าก้าวไปข้างหน้าไม่ว่าจะอย่างไรครอบครัวฟุตบอลไทย ร่วมใจ ช่วยเชียร์ กีฬาเขาว่าเป็นยาวิเศษกับกองกิเลสทำคนให้เป็นคนช้างศึกยุคใหม่ ไทยแลนด์สู้ศึกคึกคักด้วยใจก้าวไปไกลกว่ากว่าก้าวไปข้างหน้ามาไม่ว่าจะอย่างไร ครอบครัวฟุตบอลไทยร่วมใจ ช่วยเชียร์ รวยเชียร์